สวัสดีครับและคลิปนี้เนี่ยเป็นการเล่นแบบเดินคนเดียวนะครับชนกับคู่กลางทีมตรงข้ามนั่นเองนะเอาง่ายๆก็คือเราเดินคนเดียวโดยที่ไม่มี roam เราเนี่ยมาเดินด้วยนะครับจริงๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูแนวทางการเล่นเลยนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ ไม่ใช่เจอกันในเกม <laughs> ทเวนตี้โฟร์ Pay รับเติมเกมออนไลน์อัตโนมัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และนี่โปรสำหรับชาว rov โคตรคุ้มถูกมากๆ แนะนำกันไปเติมเยอะๆเลยนะครับ ทเวนตี้โฟร์ Pay เท่านั้น และใครกำลังมองหา rov คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ skin rare มากมาย การันตีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน ผมแนะนำเพจแอดมินต้น TeeP7 ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ โอ้โห win ลง win rate ดีวะ เฮ้ย หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอน้อง พี่หกสิบหกอ่ะน้อง อืม ตรงๆเลย เอ้า เดี๋ยวตานี้ผมเจออะไรเนี่ยเจออาญากลางเหรอ ผมเจออาญากลางจริง โลมโตโร่ ป่าน่าเป็นเรียวมานะ อุ้ยแต่มันดาบตัวแบบ พลิกแพลงสถานการณ์แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์
อีกสิบวินาที
แต่ถ้าดูแบบนี้ทีมเราน่าจะดาบดีกว่านะครับ ผมว่าน่าจะชนะ จากการดาบแล้ววะนะ มั้งนะ เซตนี้นะ ไอเทม รูนพลังแฝง ผมเดี๋ยวผมก็แปะไปดีแหละในคลิป โอเคครับ เดี๋ยวเรามาตะลุยหนึ่งร้อยดาวกันดีกว่านะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อืม น่าจะประมาณร้อยสี่สิบดาวได้นะเพราะว่า เออ หลามเม็ดส้มเรานี่ก็ประมาณร้อยสามสิบดาวมั้งนะผมก็ลืมประมาณนั้นร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ โอเคอ๋อแต่ไฮยาเตะเราร้อยสี่สิบเออ เราห้องประมาณนั้นนะครับร้อยสามสิบร้อยสี่สิบดาว
ยินดีต้อนรับสู่
Let's go Let's go ดีวะ ถึงผมจะดาวน้อยนิดแต่ก็เล่นได้นะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อืม เฮ้ย ไปเวทอะดิ ไม่เอาไม่อยากทำ timing เสียตอนไปเลยนะครับเออเปิดโปรง หรือไปเวท timing เราเสียเราเคลียร์ wave ช้าเราเดินมั่ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แล้วเอนโซโลม คอมดีอยู่นะ คู่กลางเป็นนี้จริงนะครับปาย่าแล้วก็โตโร่นะ
ป้อมเลน
เฮ้ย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 มันหิว เรียบร้อยครับ แรงสูงเขาไม่หิวกันนะ <laughs> ต้องเล่นแบบชั้นชงชั้นเชิง อย่าไปหงอย่าไปหิวเยอะ เดี๋ยวมันจะเสียทรงเสียเชิงนะ อืม ถ้าดูจากตรงนี้แล้วเหมือนเอนโซเราเนี่ยจะไปเล่นกับ carry นะถ้าจะไปเลี้ยง carry จากนั้นก็ เฮ้ย แบบนี้เราจะได้เดินคนเดียวแบบไม่มี roam นะครับ อืม ว่าตอนนี้ก็จะสองนาทีแล้วนะ ถ้า roam ยังไม่มาเล่นแบบนี้ก็ แต่ว่าน้อง เอนโซนะฮะน้องอยู่ในดิสนะเออซัพพอร์ตตรง supporter น่าจะเล่นสไตล์ไปเลี้ยง carry หรือเปล่า แต่จริงๆฮายาเตะเล่นคนเดียวได้ครับ เป็น carry ที่อยู่คนเดียวได้ แต่ถ้าเลี้ยงก็จะโหดหน่อย เพราะฉะนั้นแล้วก็เกมนี้ ผมน่าจะได้เดินคนเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูการเดินเกมแบบไม่มี roam เล่นด้วยนะ เป็นไง จริงๆก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ งัดไปอุ้ยชิบหายละ โอ้ยฟิงไม่ออก โอ้ไม่ฟิงไม่ออก เดี๋ยวรองเท้าอะครับ ถ้ารองเท้าจ่อเวทรู้สึกว่าเล่นไม่ได้เนี่ย ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีซีนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบิวเป็นจ่อเวทไปก่อนนะรองเท้า เอามาเด้งเร่ง damage ต้นเกมหน่อย โอ้ ใจเย็นโบ โบใจเย็นนะโบ ถ้าไม่มี roam มาเดินด้วยครับแบบเช่นกรณีอย่างคลิปนี้เนี่ย roam ไปเลี้ยง carry เนี่ยก็วิธีการเล่นเนี่ยอาจจะ def ลงหน่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องเดินคนเดียวนะ ซึ่งมันจะเดินสู้กับคู่กลางเข้าไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาเดินคู่นะ แต่มันโชคดีตรงที่ว่าคู่กลางเขาเป็นอาญาเว้ยอาญา มันไม่ใช่ไม่ใช่คู่กลางเรียกว่า mage เป็นอาญาถ้า mage เป็นตัวที่เดินเองได้เนี่ยอาจจะเล่นยากกว่านี้หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งไม่ต่างกันมากนะครับ เพราะว่ามันก็ feel เดินคู่นี่แหละเนี่ยตัวโลกกับอาญาเนี่ยแต่แค่มันติดกัน position มันอาจจะแคบลงไง ซึ่งมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นหน่อยนึงแหละ ก็ประมาณนี้นะ สบายขึ้นหน่อยเพราะว่าการเป็นอาญา โอ้ยตาบอกว่าจะเดินมาปะเนี่ย ก็ timing นี้ก็แนะนำให้มาดักก่อนนะก็ไม่รู้หรอกว่ายังไงแต่เพื่อนเราเห็นไหมยีน่ามาละเดินไปเลยนะครับน่าจะอยู่สอง โอเคอยู่สอง โอเค ถ้า timing แบบนี้เนี่ยผมแนะนำนะหนึ่งเลยอยู่ดักอยู่หลัง buff แดงก็ได้นะมีโอกาสที่เรียวมะเนี่ยจะเดินมาฟาร์มต่อนะครับเพราะว่า buff หรือว่าพวก creep ป่าก็ยังไม่ได้โดนฟาร์มนะ กับกรณีนี้ที่เราเดินไปเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยมียีน่าเดินตามมาด้วยนะครับ การเดินคนเดียวก็คร่าวๆประมาณนี้นะแบบไม่มีเอ่อ roam มาเดินด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้เดินเร็วมากแล้วก็เน้นแบบ ดักซะส่วนใหญ่ แล้วก็เดินเติมแบบ ลงขึ้นบนลงล่างอันนี้ ฟิก ฟิกโอเคได้นะได้คู่แล้วเนี่ย <coughs> ตามแผนนะ เล่นมวยในหัวอาจจะต้องคิดเยอะหน่อยนะครับ <laughs> จะทำอะไรต่อ เพราะว่าจริงๆฮีโร่ตัวนี้มันแค่กล้าเล่นนะ ขอแค่กล้าเล่นเลยมันจะดูเก่งขึ้นนะครับเนี่ยอย่างเลือดน้อยๆแบบนี้เราก็สามารถมาดักตรงนี้ได้นะอย่างเช่นทีมตรงข้ามเนี่ยมันมีใครเดินมาเนี่ยซึ่ง ซีซีมันมันครบอะ เออถ้าเป็นฟอร์เรนเดินมาเนี่ยฟอร์เรนตุยได้นะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมีเพื่อนเราอยู่ครับบวกกับเราไม่โดนฟอร์เรนฆ่าตายหรอก ว่าโอกาสที่มันจะกด ulti ทันอะแทบไม่มีนะครับถ้ามันโดนเรา combo แถมหนึ่งเลยเรามีแช่แข็งครับ โอกาสน้อยนิดที่จะตายจากฟลอเรนติโน่นะแต่ถ้าเป็นเรียวม้าไม่แน่นะเพราะว่าถ้าเรียวม้ามันพุ่งมาแล้วแทงทันทีโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวก็ตุย ตุยเย่ ครับถ้าให้ผมพูดคร่าวๆนะ timing แบบเดินคนเดียวอ่ะมันจะไปเน้นที่ offlane สูงกว่าเลน carry นิดนึงเพราะว่าเลน carry มันมี roam ครับ roam เลี้ยงอยู่ละซึ่งเราจะไปโฟกัสเลี้ยง offlane ช่วยให้มันเก่งขึ้นในช่วงต้นนะนะ เพราะว่า offlane เราเกิดต้นเนี่ยหรือว่ากด offlane ทีมตรงข้ามได้มันค่อนข้างมีผลเยอะนะเพราะว่า offlane ทีม เพราะว่า offlane ทีมเราเนี่ยมันจะมาเติม fight เราบ่อยขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าชนะเลน ส่วน offlane ทีมเขาเนี่ยก็จะคอยเคลียร์เลน เพราะว่าเดินไม่ทันละ เกมตาม ออฟออฟพังอะนะ อันนี้เคลียร์ไปก่อนนะเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยเห็นไหม offlane เราเติมพังอ่ะผมบอกเลย carry ไม่ต้องกลัวนะไอเอราดอร์เนี่ย flicker มีอีกสิบวินะครับ เพราะว่าถ้าเกมเรานำเนี่ยเราแทบไม่ต้องกลัวเลยนะไอ้พวก เอรันดอร์หรือว่าตัวพิวๆอะครับ เพราะว่าเราสวนได้อีกหนึ่งกรณีที่ทำให้กล้าเล่นเลยก็คือ มี Mark of Frost ครับมีแช่แข็งจากพลังแฝง อืมมันจะทำให้กล้าเล่นขึ้นครับ ต้องรีบโผล่นะบางจังหวะ แต่ว่าถ้าจังหวะเคลียร์ creep เนี่ยอย่าง creep จะเดินมาเนี่ยก็ไปเคลียร์ได้นะเพราะว่าทีมตรงข้ามอยู่ล่างหมดเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ย ตัวตรงตัวโหล อืมโดนเลย เฮ้ยโหมีแข็งอู้ตายปะเนี่ย โอ้ ไม่น่าปิกเลยว่ะ สิงไม่เป็นไร
ช่วยด้วย
อืมตรงนี้ก็ฟาร์มได้นะครับเดินคนเดียวเล่นคนเดียวก็จะไม่กดดันเท่าไหร่นะ อืม
super creep ถูก
แต่ว่าถ้าเดินกับ roam เนี่ยก็อาจจะกดดันนิดหน่อยแต่ก็จะเล่นง่ายกว่านะ แต่ว่าถ้าแบบเล่นคนเดียวเนี่ยความกดดันมันลดลงครับบวกกับไม่ต้องรีบเล่นเยอะนะ เอาง่ายๆถ้าได้เดินคนเดียวเนี่ยคือได้เดินตามแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะเรียกว่า timing ของตัวเราเองเลยครับ โดยที่ ไม่ได้เป็น timing ของคนอื่นผสมอะว่าถ้าเราเดินกับ roam อย่างเช่นกบอย่างเงี้ยครับก็จะรวมกันใช่ไหม คนเล่นกบก็จะเป็นอีก timing หนึ่งคนเล่นมวยก็เป็นอีก timing หนึ่ง ต้องเล่นนานๆเข้ากันจริงๆครับมันถึงจะเป็น timing เดียวกันนะนะมันจะเดินคู่กันได้แบบเรื่อยๆ แต่ก็อย่างว่ามันก็ไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โตโร่มันตายยากจังวะ ไม่เงย
An ally has been defeated.
อืม
Onslaught. An ally has been defeated. Double kill.
ฟลอเรนตินวย
You have defeated an enemy.
เรื่องการเคลียร์ wave ก็ถีบกลับอย่างเดียวนะถีบกลับฝั่งเราดีที่สุดแล้วครับการเคลียร์ wave เดี๋ยวนี้มวยเคลียร์ wave ไม่ยากแล้วครับ เล่นง่าย ตัวระดับ tier S ใช่ไหม ฟลอเรนตินวย ไอ้ย่ามันก่อหัวว่ะ เอาเลยเหรอน้องพี่ บุ้ม ต้องพีกออกว่ะ เดี๋ยวโดน ยังไม่พร้อมตุย เดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์บอลแล้วก็กลับครับ คีมรถหน่อย โอเคก็ประมาณนี้ครับเล่นคร่าวๆนะเล่นคนเดียวที่แบบต้องชนเลนคู่กับ เอ่อคู่กลางทีมตรงข้ามจริงๆก็ บางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าทีมตรงข้ามมันไม่ใช่อาญาเนี่ยแล้วมันเป็น mage ตัวเดินเนี่ยอาจจะเล่นยากขึ้นกว่านี้หน่อยไหมก็ส่วนตัวผมมองว่าไม่มากเท่าไหร่ครับจริงๆก็อยู่ที่ผู้เล่น mage ด้วยว่าเขาจะเล่นเปิด timing สูงไหมเออถ้าเขาเปิด timing เยอะเนี่ยอาจจะมีปัญหาหน่อยเพราะว่าคือถ้าเดินคู่กันเนี่ย position มันจะไม่ได้ติดกันเหมือนอาญากับ ไอโตโร่เนี่ยใช่ไหมเนี่ยมันขี่ตูดกันเนี่ยมันขี่หัวกันเนี่ยคือ vision การมองเห็นทีมตรงข้ามมันจะแคบลงเหมือนอยู่แค่คนเดียวต่อให้มีสองคนก็จะเป็น vision แค่คนเดียวใช่ไหม ปุ้มเจ็บนี้อีกนานแต่ว่าถ้าเป็นสองคนที่ยืนห่างกันหน่อยเนี่ย vision มันจะเปิดกว้างครับ เออมันจะทำให้เล่นยากขึ้นหน่อย แล้วตรงนี้มันคืออะไรวะเนี่ยแล้วหนึ่งนะ เลยตุ้มเปะไม่ไหวละ ก็ประมาณนั้นนะแต่จริงๆก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเยอะนะครับถ้าได้เดินคนเดียว พยายามเดฟลงหน่อยแค่นั้นแหละนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว ทีมตรงข้ามถ้ามันเดินคู่กันสองคนเนี่ย vision การมองเห็นทีมตรงข้ามจะกว้างขึ้นอยู่แล้วนะสำหรับคู่กลาง นิดหน่อยครับนิดหน่อยไม่ต่างกันกับเกมนี้หรอก เออล้วงหลังล้วงลึกล้วงจริง อย่างไง บึ้ม ขีบหนีเดี๋ยวให้เจ้าตู่เราตาย อุ้ย โอ้ยเช็ดไม่มี skill งัดสวนนะ ไม่ยอมขึ้นหลังใช่ไหม เกมดีที่เรารัก โอ้ยมันใส่นัวยับเลย ไม่ฟเรนมันลำสวนได้มันปลาดอกโดนอะเรียบร้อย เฮ้ยแล้วมันเดิน มันเดินย้อนกลับมาดิถ้ามันเดินไล่มาอย่างกี้มันโดน โดนผมเปี้ยงตุย เอาจริง ผมไม่รู้ว่าโตโร่มันดักไหมอะต้องเดินอ้อมอะ โตโร่ลงล่างโอเค รอให้เพื่อนเดินเปิด vision ตรงพุ่มนะแล้วก็เดินตามเป็นเอนโซนะ ต้องลงไปเคลียร์ล่างครับเพราะว่าโตโร่มันลงไปเคลียร์ล่างดันคีมา เพื่อนเราไม่เกิด สวยไหมได้รันดอร์ อืมชี้หายแล้วบวกกันดูกันเลย เดินเส้นหย่อสูตรต่อว่ะ จริงๆผมว่าจะขึ้นเจาะเวทชิ้นเล็กก่อนนะครับแล้วก็ไปขึ้น โกบแช่แข็งเฮ้ยอันนี้ไปดักได้นะแต่ไม่รู้จะมาไหม แต่เป็นแรงสูงมันอาจจะเดฟนะเป็นแรงไม่สูงมากอาจจะมานะครับสำหรับเรียวมา มีสองอย่างไปดู dark อะ นั่นไง มันโซน dark กันจริงเหรอ มันระแวงป่าหมดเลยทีมตรงข้ามอะความที่มันแรงสูงมันเล่นเดฟกันอ่านเกม เฮ้ย โยก โอ้โตโร่ถ้าโตโร่ไม่มาว่าจะเล่นอยู่ เล่นต่อไปอย่าไปโกงอย่าไปกลัวเลือดน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อยู่ห่างๆแบบห่วงๆก็พอเน้นโป๊กต่อเลือดให้เพื่อน เออ ต่อไป เอรันดอร์ฟอร์เรนไปนู่นละไม่มีใครอยู่แถวนี้นะ เคลียร์ได้ครับเคลียร์เสร็จเอาตังค์แล้วกลับ อย่างใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับ <laughs> ถึงจะไม่เม็ดแดงเอ้ยถึงจะไม่เม็ดส้มก็เถอะ แต่ถ้ามีเวลากดแล้วก็ผมเป็นส้มแน่ รอก่อนเถอะเม็ดส้มเม็ดส้มอ้ายจะ comeback ในเร็วนี้ หาตังค์ก่อนโอ้แต่ เคลียร์กลางเนี่ยวะ เฮ้ยฟอเรนมันลำพังเลยเหรอชิบหายแล้วดาร์สิบห้าเกิด เฮ้ย อืม อยู่ไหมเอ้ย มีโอกาสที่จะมา แต่ก็อย่างว่าถ้ามัน โอ้โหมันเช็คก่อนอะเอลานอร์ ยังไงมาไหม ไม่มาครับกลัว มันระแวงป่ามาแล้ว เกมตามนะต้องระแวงนะครับ อ่ะเรือม้าอยู่
Dark Slayer ให้ที
เคลียร์ทีมต้องข้ามไปโซน dark นะอยู่นี่สอง อยู่นู่นสาม <laughs> มันเห็นผมหายมันเลยระแวง มันลงทุนมาวิ่งมานี่เปิดตาเนี่ยโลมันเนี่ย ลงทุนเปิดตาเนี่ย เคลียร์ตัวโลอยู่ ตอนนี้เพื่อนเราน่าจะเห็นกันหมดนะ
รวมตัว
ดึง มีดงมีดึง เคทีมตรงข้ามอยู่โน่นหมดครับตัวโล่น่าจะโดนนะเนี่ยฟเลนก็ไม่กล้าเข้า เรียบร้อยเฮ้ยฟเลนมาอันติ โอ้ ไปนู่นตั้งแต่เมื่อไหร่ อ่ามันตายสองนะครับทีมตรงข้ามโดน มันหนึ่ง มันมีเรียวม้าอยู่ในพุ่มไงมันต้องรอเพื่อนเข้าไปเช็คเดี๋ยวมันกิ้งสามสองสเต็ปมาพุ่งใส่ผม เลยต้องดึงออกมาไกลๆนะ อ้าวตายสามแบบนี้โดนจบหรือเปล่าฟลอเรนตินวยกับอาหยวย ไม่น่าไหวนะสองตัวนี้ ดึงรึบรึบ ต่อยอุ้ยครึ่งหลอดอะ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ใครยิ่งกว่าชนะไปนะ โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับการเล่นนะ ลองไปปรับเล่นให้เข้ากับสไตล์ตัวเองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะในการเล่น โอเคก็จริงๆผมก็จะรีบกดขึ้นหนึ่งร้อยดาวอยู่หรอกเดี๋ยวมันก็ ฝากติดตามเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยวมันค้างอะไรวะ โอเค ครับเดี๋ยวไปเจอเกมหน้านะเกมนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันครับจุ๊บๆ โหยังไม่เก้าสิบดาวเลยเนี่ยไปเล่นร้อยสามสิบร้อยสี่สิบดาวกับเขาเนี่ย ถือว่านุกถือว่านุก